สวัสดีค่ะ podcast ของนิววันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่อง สาม วิธีเพิ่มพลังชีวิตค่ะ หลายคนมาถามวิธีเพิ่มพลังชีวิตกับนิวเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่า สาม วิธีหลังจากนี้ไปที่นิวกำลังจะพูดนั้น เป็นวิธีการที่นิวทำกับตัวเองแล้วได้ผลเลยจะเอามาแบ่งปันนะคะ ไม่ได้อ้างอิงจากทฤษฎีอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะก่อนที่จะไปวิธีการที่หนึ่งนะคะ นิวก็อยากจะขอเกริ่นก่อนว่าการใช้ชีวิตของเราทุกวันนี้ การเสพสื่อหรือสิ่งแวดล้อมรอบกายเนี่ยก็มีผลต่อพลังงานชีวิตของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ แต่นิวอยากจะย้ำกับทุกคนตรงนี้เลยค่ะว่าไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน เราไม่สามารถควบคุมโลกภายนอกได้ แต่อยากบอกว่าเราสามารถควบคุมโลกภายในใจของเราได้ค่ะไม่ว่าโลกภายนอกจะดูดพลังงานของเราไปเท่าไหร่ก็ตาม เราก็จะต้องมีเวลาที่จะกลับมาชาร์จพลังตัวเองค่ะ เพื่อที่จะเติมพลังภายในใจ พลังภายในให้เต็มอยู่เสมอค่ะ เรามาเริ่มวิธีที่หนึ่งกันเลยนะคะ วิธีที่หนึ่ง นิวจะบอกว่าเป็นวิธีที่คลาสสิก แต่ว่าไม่ค่อยมีคนทำกันมากเท่าไหร่ค่ะ นั่นก็คือการนั่งสมาธิค่ะ การนั่งสมาธินี้เนี่ยนิวไม่จำกัดเลยนะว่าจะเป็นในรูปแบบใดค่ะ ขอให้เราได้พบกับความสงบความเงียบสักช่วงเวลาหนึ่งก็ยังดีค่ะ หากวันนี้ค่ะใครที่เข้ามาฟังแล้วยังไม่เคยนั่งสมาธิเลยหรือว่าไม่รู้จักวิธีว่าจะเริ่มต้นยังไง นิวขออนุญาตแนะนำวิธีที่นิวไปเรียนมาจากศูนย์ปฏิบัติธรรมของท่านอาจารย์โกเอนกานะคะ เป็นการนั่งสมาธิที่แค่ดูลมหายใจของตัวเองค่ะ นั่นก็คือการนั่งสมาธิแบบอานาปานสตินั่นเองค่ะ ซึ่งเวลานั่งนะคะ เราก็นั่งให้สบายของเราเลยค่ะ นั่งขัดสมาธิในรูปแบบใดก็ได้ค่ะ เอาจิตของเราค่ะ ไปอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกตรงจมูกเท่านั้นเองค่ะโดยภายในใจเนี่ยไม่ต้องภาวนาอะไรเลยนะคะ แค่รู้ว่าลมหายใจมันเข้าและลมหายใจมันออกเท่านั้นเลยค่ะ เอาจิตไปอยู่ที่ปลายจมูกตรงลมหายใจนะคะ เข้าให้รู้ว่าเข้าค่ะ ออกให้รู้ว่าออกเท่านั้นเลยค่ะหนึ่งในประโยชน์ของการนั่งสมาธิคือเราได้หยุดพักจากโลกภายนอกที่มันช่างวุ่นวายเหลือเกินค่ะทุกคน ให้เราได้มีเวลาได้กลับเข้ามาภายในใจของเราภายในตัวเราว่าความต้องการของเราคืออะไร จิตที่มันฟุ้งไปดึงกลับมาที่ลมหายใจอยู่เสมอนะคะ ตัดขาดโลกภายนอก ตัดขาดโลกโซเชียลสักครู่หนึ่ง เราก็จะได้ค้นพบกับความสงบภายในค่ะ และนั่นแหละคือขุมทรัพย์พลังอันยิ่งใหญ่ที่เรามีภายในตัวเราค่ะ ต่อไปวิธีที่สองค่ะ คือการเลือกเสพพลังบวกค่ะ คือในตอนที่เราหมดพลังชีวิตหมดไฟกับชีวิตเนี่ย เราต้องรีบหาพลังขั้วบวกมาเติมให้กับตัวเองเลยค่ะ แล้วโลกโซเชียลเนี่ยมันมีหลายสื่อหลายสิ่งให้เสพมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกเสพพลังบวกค่ะ Energies are contagious ค่ะ พลังงานเป็นสิ่งหนึ่งที่ถ่ายทอดกันได้ ส่งต่อกันได้ แล้วเป็นโรคติดต่อได้เช่นกันประมาณนั้นเลยค่ะ คุณลองนึกถึงเวลาที่คุณอยู่กับเพื่อนที่เป็นคนตลกมากๆ ทำอะไรก็หัวเราะไปหมด คือเราก็ไม่สามารถต้านทานเสียงหัวเราะนั้นได้เลยจริงไหมคะ เราก็ต้องหัวเราะแล้วก็แฮปปี้มีความสุขไปกับเขาด้วย เช่นเดียวกันค่ะ ในวันที่เราต้องการพลังงานด้านไหน จงไปหาขุมทรัพย์ หรือคนที่มีพลังงานด้านนั้นค่ะ เพื่อมาเพิ่มพลังงานด้านนั้นๆให้กับตัวเราค่ะ และสุดท้ายวิธีที่สามค่ะ นั่นก็คือออกไปสัมผัสธรรมชาติบ้างค่ะ เหมือนกับที่หลายๆคนเรียกว่าชาร์จพลังชีวิตนั่นเองค่ะ ออกไปสัมผัสธรรมชาติ ออกไปรับบรรยากาศ อากาศ ชมนกชมไม้ กอดต้นไม้ เดินพื้นหญ้า เราคือธรรมชาติค่ะ และธรรมชาติคือเราค่ะ ในวันที่เรากลับไปหาพลังงานเดิมแท้ของเราค่ะ เราจะรู้สึก connect หรือเชื่อมต่อกับพลังงานเดิมแท้ ที่เป็นความธรรมชาติ เราจะรู้สึกเบาสบาย เบิกบาน มีความสุข สงบมากๆเลยค่ะ ใครที่เครียดๆอยู่หมดพลังชีวิตนะคะ ต้องหาที่เที่ยว ต้องหาที่ออกเดินทางบ้างแล้วล่ะค่ะ และนี่ก็คือ สาม วิธีเพิ่มพลังชีวิตของนิวเองนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่าน และลองเอาไปใช้ดูไม่เสียหายค่ะ ขอบคุณที่ฟังกันมาจนถึงตรงนี้นะคะ ใครใช้วิธีไหนแล้วได้ผล คอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะสำหรับวันนี้นิวต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีพลังชีวิตที่สดใสอยู่เสมอนะคะ สวัสดีค่ะ